กาบสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องปองปลายบดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องไก่ดีเอ,มอ,มมเอ็มก็ปี้มินมาเก็บหอยกลางค่ำกลางคืนนี่พี่น้องดูซิท่านผู้ชมนี่มันหอยเชอ,เอ,ยอยรี่นี่ลายลีป้ต้นกคอ่ะคุอ่ะผู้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 โอ้โทนี่มันนี่มัน นี่มันหอยเชอรี่อเอาเลือกเอาหน่อยหน่อยหน่อยใหญ่มีบดบ่อยากท่านผู้ชมเอ้ยนี่นา n i n ะลูกมันก็นลายเมย์มันกันโอ้ขักอะไรวะแด้เยวาสิเก็บกองกองกองไว้แล้วเ้าสิเอากระสอบนี่กระสอบมาใส่เอาบรรยากาศแบบวังเวงเปียวเฮ้ย ไปคิดไรไปคิดไร้โอ้หนามใช้อลีพ่นนะนี่หน่วยใหญ่ด้วยนี่เฮ้ยจะมหมอนแท่นี่ยามมาเก็บกองไห้อยู่นี่ใช่อนะไม่ใช้อะไรบอดขยกลองไว้ที่นี่ลื้เล่นโอ้ลายอลีพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้เงียบมาดีไหมอยู่ทงหน้าไปไหอันนี้มันเป็นน้องสะเนาะน้องสะอันที่ว่ามันจกไห้นะกว้างเติมเนาะนะาอูหแนมสุดแสงหูงแสงตามาเก็บห้อยต่อ,อหน่วยบอ่อใหญ่บอ่อน้อยพอดีแบบพอดีจิม หัวละกคำหัวละคำอะไรนี่เอาไปเห็ดแบบใดกินน้องมาจสิแสบหอยเสลี่นขันว่าสิต้มกับมันคือแบบธรรมดาธรรมดาเกินไปนะเอาเศษต่างๆให้กินสิอบหรือว่าสิปิ้งหรือว่าสิก้อยหรือว่าสิซอยหรือว่าสีจูบ่าจูหอยเสลี่ โอ้หลายหลายหลายหอยนี่หลายคักหลายคักโอ้โหท่านผู้ชมดูสิหน่วยใหญ่มากเลยโอ้ยหลายหลายหล,ลายนี่เอาเฉลือยเอาแต่หน่วยใหญ่หน่วยพอดีแบบเต็มเต็มคำเต็มคำ,ำะนะ โอ้ยหลายตเตอะโอ้หน,น้ามันคือสีเหลือกตรงแถวนี้มันมันเป็นแบบอันน้องมันเป็นแบบชันๆลงนะท่านผู้ชมทางน่ะโอเคมาเก็บกันต่อท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาสีโปงกระสอบไว้นี่แล้วเอาสีเก็บรอๆๆไปทางน่ะวงังทีนี่เขาอยู่เขาอยู่แถวด้านมาเมา,าสีเก็บต่อ กระสั้นๆเนี่ยตกน้องๆเลยก็พอแห้งแต่ว่าน้องมันเป็นโงนหินหลายเนาะมันนี่งนหินแหละนี่มีแต่ก้อนหินขรุขรูมันบ่อหอยเป็นดินดากบันไดมีแต่หน่อยๆมันนลายลายหอยกันเลแถวนี้บ่อหอยมีหน่อยใหญ่เลยเนาะมีแต่หน่อยๆ ชีหาเลือประมาณนี้ไปก,กนันี่ละในกระสอบก็มีกระสอบเก่าวก็ได้มาทิ้มอยู่นี่แต่วว่ามันมีหอยอยู่ในนี่ อยห,หอยเมโอ้โหยังไกลเติบใช่ลกรสอบเดี๋ยวเาสิกเก็บเราละไปทถนันเนาะ โอเคเนาะตอนนี้เขาก็มาฮอดพังนี no ่เป็นที่เรียบร้อยเลยตอนน้ะเขาอยู่พังนะพูนอยู่ไกล้ๆคนนอเขเก็บกระเก็บเลาะมานเลยก่ะฮอตหันแหละมันอันนะมันสั้นโพดแถวนี้เนาะมันมาบ่ได้เขาก็เลยปีนคันพายนะคันน้องอันใหญ่ออมาทางนี้เนาะหลังลงมานี่นี่ก็สั้นอยู่แต่ว่าน้ำใสไหมท่านผู้ชมน้ำใสแห้งดีไหมครับน้ำใสใสใสจริงลิงอยู่นะพูดนะ เห็นหนกมักคอยมักคอยอยู่พื้นน้ำก็เห็นไหมหหใส่กระสอบนี่นกะมักหอยโอ้โห,หแมนแนละ้วยยึดรุงก็เห็นถ้าใครทำนี่เนาะ มาเดี๋ยวเราสิยญาแล้เนาะประนัดและะ้วก็แล้วก็สิกละนะับแต่เนาะเพราะว่ามีอีกคู่หนึ่งเก็บซอยอยู่พังนะคู่นะ่นะคู่น่ะแสงไฟขมมขมมอยู่นะได้บอท่าน,นได้บอบไดโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวสิประนัดกันอยู่พุนะ่นเนาะอยู่เทิงอนที่เยาลงมาบิดไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่จุดนัดพบเนาะโอเคตอนนี้เราก็มาฮอตจุดนัดพบที่เรียบร้อยเนาะนี่นีคือ ผู้ที่มายัางหอยนํากันมือนี้สําหรับมือนี้เนาะหอยก็ได้ประมาณนี้เนาะกระถังเกือบเต็มน้อยนิดห,หนึ่งถันงนี่สันน,นี่อันนี้ก็บรรยากาศภายในน้องบราเห็นแ้วน้ำมันมืดตอนนี้ก็บพนเริ่มตกเม็ดลงมาเลยปอกแปก๊กปอกแปก๊กปอกแปก๊ปก,แปกเลยพี่น้องเอ้ยสิได้กรับบ้านกรับช่องแล้วบ้านมันฝนตกแล้วเนาะโอเคเนาะทามาคลิปแบบมาหาเนียงหาอยู่หากินตามท้องหายท้องหน้าแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะกดไลค์กดซับสไคร b ์ให้หนด่ด้อ์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเห็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวเมื่อเฮื่นก่อนขอ,อบใจที่หับชม